น้องเขาก็จะกินแบบให้เท่าไหร่ก็กินหมดนะคะ เราต้องจำกัดอาหารให้เขา อย่างถ้าหนึ่งร้อยตัวเนี่ย เราต้องให้อาหารเขาวันหนึ่งยี่สิบกิโลนะ
กากีคัมเบลกับเป็ดกาบนี่มันมันเหมือนกันไหมครับผม
เหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าคนอีสานบ้านเราเขาก็จะเรียกเป็ดกาบเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ แต่ว่าทางภาคกลางหรือว่าชื่อพันธุ์ของน้องเขาอะค่ะ จะเป็นพันธุ์กากีคัมเบลค่ะนะคะ
อ๋อ
และให้อาหารเช้ากับเย็นนะคะ ก็คือก็ไม่ได้ยุ่งยากค่ะ แล้วไก่ก็จะเอาหัวอาหารผสมกับข้าวเปลือก หรือว่าถ้าเรามีลำนะคะ ก็ผสมลำด้วยสามอย่างนะคะ มีต้นทุนรายจ่ายที่เราซื้อหัวอาหารเนาะแต่แต่ละเดือนนะคะ
ครับ
แล้วก็สรุปยอดว่าเดือนนี้เราขายได้เท่าไหร่ ก็คือกำไรเราก็ได้อยู่ค่ะ ยังไม่ขาดทุนนะคะเปลือกสองถ้วย
ก็
หัวอาหารหนึ่งถ้วยลำอีกหนึ่งถ้วยนะคะ ผสมคลุกเคล้ากันนี่แหละค่ะ ไก่ก็จะปล่อยน้องเขาเล่นนะคะ ตามธรรมชาตินะคะ มีคลองน้ำให้เขาไปหาปูหาปลากินในในทุ่งนาของเราเนาะค่ะ คือถ้าน้องเขาอิ่มอะค่ะ เขาก็จะกินอาหารกับเราน้อยลงนะคะ เพราะว่าเขาก็จะได้กินปูกินปลากินหอยในทุ่งนานะคะตัวนี้
อื มเลี้ยงงี้เขาก็อารมณ์ดีมีความสุขไข่ให้เราทุก่วันเลยเนาะ
ใช <laughs> ค่ะไข่ทุกวัน
โอ้หอมเลี้ยง
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณยาแล้วก็แฟนคลับช่องเกษตรเซาะกราวด้วยนะคะ ชื่อไก่สาธนีโอนไทยสงนะคะ อาชีพก็ทำเกษตรค่ะ ส่วนงานอดิเรกเป็นช่างแต่งหน้านะคะ <laughs> ค่ะ ก็เลี้ยงทำเกษตรผสมผสานนะคะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยนะคะ อยู่ในสวน
คุณไก่ครับเอ่อเป็ดคุณไก่เลี้ยงอยู่เนี่ยมันเป็นพันธุ์อะไรครับผม
ค่ะ กากีคัมเบลค่ะ
ไอ้กากีคัมเบลกับเป็ดกาบนี่มันมันเหมือนกันไหมครับผม
เหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าคนอีสานบ้านเราเขาก็จะเรียกเป็ดกาบเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ แต่ว่าทางภาคกลางหรือว่าชื่อพันธุ์ของน้องเขาอะค่ะ จะเป็นพันธุ์กากีคัมเบลค่ะ
อ๋อเลี้ยงไว้ทั้งหมดกี่ตัวครับเนี่ย
ตัวนี้ร้อยห้าสิบตัวค่ะ ไก่ก็จะสั่งไข่เป็ดพร้อมไข่มาเลยค่ะ ห้าเดือนนะคะ
อืมเป็นเป็ดสาวมาเลย
ตัวนี้ ค่ะ เป็ดสาว
แล้วเลี้ยงนานไหมครับถึงจะได้เอ่อเริ่มได้เก็บไข่ครับ
ประมาณเดือนกว่าค่ะ
อ๋อเลี้ยงเขาแค่เดือนกว่าเราก็เก็บไข่ได้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะเขาแต่ว่าเดือนแรกที่เขาไข่ให้เราอ่ะ มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะมันมันจะเริ่มไข่ให้เราแบบเออสิบยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วเขาจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆสามสิบฟองอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อืม ครับ มาเลี้ยงได้กี่ปีแล้วครับผมนี่
ตัวนี้สองปีแล้วค่ะ
สองปีแล้วอ่าอัตราการให้ไข่เนี่ยยังถือว่าโอเคอยู่ไหมครับผม
ค่ะ ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ก็มีลดลงบ้างนิดหน่อยค่ะ ช่วงหลังๆนะ แต่เขาจะพีคสุดๆช่วงปีปีแรกนะคะ ปีปีนิดๆอ่ะเขาจะให้วันหนึ่งก็ประมาณสี่แผงห้าแผง
อืมสิ
ค่ะก็ก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน ตอนนี้ก็จะเหลือประมาณสามแผง
ครับ
ค่ะ แต่ถามว่าเรายังกำไรเราอยู่ไหมก็ได้อยู่แต่ว่าไม่เยอะเท่าช่วงปีแรกค่ะ
อืม
ก่อนอื่นเลยต้องศึกษาวิธีเลี้ยงก่อน แล้วก็วิธีการลดต้นทุนนะคะ เราจะเลี้ยงยังไงไม่ให้ขาดทุนค่ะสำหรับไก่เองนะคะ
อืม
ก็คือเราเริ่มต้นจากน้อยๆก่อนนะคะ เลี้ยงบริโภคในครอบครัวเราเนาะค่ะ คืออย่าเพิ่งไปลงทุนเยอะค่ะ บางคนลงทุนเยอะนะคะ เลี้ยงทีเป็นห้าร้อยตัว หนึ่งพัน ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่ยังไม่ได้ศึกษารายละเอียดนะคะ เอ่อ ก็อาจจะขาดทุนบ้างนะคะ คือเป็ดอ่ะ คือเขากินเยอะค่ะ ถ้าเราไม่จำกัดอาหารให้เขานะคะ น้องเขาก็จะกินแบบให้เท่าไหร่ก็กินหมดนะคะ เราต้องจำกัดอาหารให้เขา อย่างถ้าหนึ่งร้อยตัวเนี่ย เราต้องให้อาหารเขาวันหนึ่งยี่สิบกิโลนะคะ
อืม
และให้อาหารเช้ากับเย็นนะคะ ก็คือก็ไม่ได้ยุ่งยากค่ะ แล้วไก่ก็จะเอาหัวอาหารผสมกับข้าวเปลือก หรือว่าถ้าเรามีรำนะคะ ก็ผสมรำด้วยสามอย่างนะคะ มีข้าวเปลือก มีรำ มีหัวอาหารนะคะ แล้วไก่ก็เสริมแหนแดงให้กับน้องด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็เลี้ยงแหนแดงเพื่อที่ว่าเราจะได้ลดต้นทุนในการที่เราจะให้หัวอาหารเขาเยอะเกินไป
อื ม
เพราะว่า
ครับ
ช่วงเนี้ยหัวอาหารแพงค่ะ ขึ้นราคานะคะ ขึ้นเอาขึ้นเอาเนาะ แต่ว่ารำกับข้าวเปลือกก็ราคาก็ยังเราพอสู้ไหวนะ
อือฮึ
เอาตัวเนี้ยมาเสริม
ครับ
นะคะ เพื่อที่เราจะได้ลดหัวอาหารลงค่ะ ก็คือชั่งน้ำหนักอะค่ะว่าเอ่อเดือนเอ่อวันหนึ่งอะค่ะ ประมาณยี่สิบกิโลหนึ่งร้อยตัวนะคะ หรือว่าเกินลดเรทเรทก็ได้
ก็เฉลี่ยแล้วเนาะ ก็คือว่าตัวหนึ่งก็ให้สองขีดใช่ไหมครับ
ค่ะ น้องเขาจะกินประมาณเนี้ย
อืม
แต่ถ้าเราเราให้เขาเยอะเกินมันก็เปลืองเราค่ะ เราต้องจำกัดเสร็จข้าวเปลือกสองถ้วย
อือฮึ ครับ
หัวอาหารหนึ่งถ้วย
โอ้
ค่ะ แล้วก็รำอีกหนึ่งถ้วยนะคะ ผสมคลุกเคล้ากัน ก็เสริมแหนแดงไปด้วย เพราะว่าแหนแดงเขามีโปรตีนสูง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตัวนี้ต่อหนึ่งกิโลกรัมนะคะ
อือฮึ ครับ
แล้วก็ให้น้องเขาทุกวัน
ครับ
ถ้าบางวันก็ไม่ได้ให้ แต่เขาก็ไข่ให้เราต่อเนื่องค่ะ
อืม
ตัวนี้นี่แหละค่ะ ไก่ก็จะปล่อยน้องเขาเล่นนะคะ ตามธรรมชาตินะคะ มีคลองน้ำให้เขาไปหาปูหาปลากินในในทุ่งนาของเราเนาะค่ะ คือถ้าน้องเขาอิ่มอะค่ะ เขาก็จะกินอาหารกับเราน้อยลงนะคะ เพราะว่าเขาก็จะได้กินปูกินปลากินหอยในทุ่งนานะคะตัวนี้
อื ม เลี้ยงงี้เขาก็อารมณ์ดีมีความสุขไข่ให้เราทุก่วันเลยเนาะ
ใช <laughs> ค่ะ
โอ้
ลงบัญชีไว้นะคะ ไก่ก็จะหักต้นทุนค่ะ หักต้นทุนรายจ่ายที่เราซื้อหัวอาหารเนาะ แต่แต่ละเดือนนะคะ
ครับ
แล้วก็สรุปยอดว่าเดือนนี้เราขายได้เท่าไหร่ก็คือกำไรเราก็ได้อยู่ค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ค่ะ ยังไม่ขาดทุนนะคะ
ก็
อีกอย่างหนึ่งกำไรนะคะ คือเราได้กินด้วยค่ะกินทุกวันค่ะ
อืม
จากที่เราต้องไปซื้อไข่ใช่ไหมคะ เพราะว่าที่บ้านกินกินไข่แบบเยอะมาก
ครับ
<laughs>
ครับผม
แบบว่าจะมาต้มทีทอดทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเยอะค่ะ
ครับ อื ม
อันนี้ก็คือหนึ่งเลยเราได้ได้ได้กินไข่ของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยไม่ต้องไปซื้อ
ครับ
หรือว่าช่วงไหนที่ไข่เค็มเราเราขายดีออกเยอะเราก็จะได้กำไรเยอะหน่อยเพราะว่าไข่เค็มเราแปรรูปมันก็จะขายได้ราคากว่าไข่สดเนาะ
อืม เพิ่มมูลค่าเนาะ อืม
ใช่ค่ะถ้าใครมีฝีมือนะคะตัวนี้ก็แปรรูปเพิ่มมูลค่าสินค้าของเรา
อือฮึ
ค่ะ นอกจากเราจะเลี้ยงเป็ดให้อาหารลดต้นทุนแล้วนะคะที่สวนไก่ก็ยังมีการแปรรูปนะคะจากไข่สดเป็นไข่เค็มค่ะและไข่เค็มที่สวนก็จะแตกต่างจากที่อื่นนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้เพิ่มมูลค่าสินค้าของเรานะคะซึ่งไข่เค็มของไก่อะค่ะจะ ทำทำด้วยเกลือดำเกลือดำเนี่ยเขาจะมีแร่ธาตุแปดสิบสี่ชนิดนะคะซึ่งเรานำนำเข้ามาจากอินเดียเนาะ
โอ
นะคะตัว้นี้คือถ้าใครอยากรู้คุณสมบัติของเกลือดำนะคะก็ลองไปศึกษาดูในอินเทอร์เน็ต search เข้าไปเลยค่ะพิมพ์คำว่าเกลือดำ
หรือ
ค่ะหรือว่าจะเข้ามาติดตามในในเพจสวนป่าพฤกษาไพรฟาร์มสุขก็ได้นะคะก็ทัก inbox มาก็ได้ค่ะเดี๋ยวไก่ส่งข้อมูลรายละเอียดให้นะคะเพราะว่าไก่ก็จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับพวกสุขภาพแล้วก็ความงามด้วยเนาะ สุดท้ายนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงเป็ดนะคะก็ให้ลองศึกษาดูก่อนนะคะหรือว่าทักมาสอบถามไก่ก็ได้ค่ะที่เพจสวนป่าพฤกษาไพรฟาร์มสุขนะคะค่ะวันนี้พิเศษนะคะสำหรับแฟนคลับช่องเกษตรเซาะกราวนะคะไก่ก็มีผ้ามาแจกค่ะเป็นผ้าคลุมผมนะคะซึ่งไก่ใช้เวลาไก่ทำสวนเนาะตัวนี้มันจะช่วยกันแดดแล้วก็กันเหงื่อไหลเข้าตาเราด้วยนะคะตัวนี้ดีมากๆค่ะเป็นผ้าเป็นผ้ายืดผ้าคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะช่วยซับเหงื่อใครอยากได้นะคะวันนี้ไก่แจกให้ฟรีค่ะคนละหนึ่งพื้นนะคะนี่เลยนะคะแต่ว่ามีกติกานะคะสำหรับใครที่ไปขอไปกดไลค์กดกดแชร์นะคะที่สวนเพจสวนป่านะคะแล้วก็แคปหน้าจอส่งมาใน
อืม
inbox นะคะส่งชื่อที่อยู่มาเดี๋ยวไก่ส่งให้นะคะตัวนี้แต่ว่าอาจจะมีค่าส่งนิดหน่อยนะคะประมาณไม่เกินยี่สิบห้าบาทค่ะตัวนี้สวนไก่ก็จะทำไข่เค็มแล้วก็มีแปรรูปหน่อไม้ดองนะคะซึ่งเราก็จะทำแตกต่างจากที่อื่นค่ะตัวนี้เราจะดองเกลือชมพูนะคะ
อืมนะ อือฮึ โอ้โฮ
ซึ่งเกลือชมพูเราก็มีคุณสมบัติเด่นนะคะให้ลองให้ทุกคนไปศึกษาดูในอินเทอร์เน็ตเนาะ
แล้วถ้าเพื่อนๆนะครับ สนใจอยากจะเข้ามาขอดูงานเนี่ยครับ ไม่ไม่ทราบว่าจะได้ไหมครับผม
ก็ติดต่อมาที่ที่เพจสวนก็ได้นะคะ
ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เกษตรเซราะกราวร์ก็ต้องขอบคุณพี่ไก่มากนะครับ ที่มาแบ่งปันความรู้ดีๆนะครับ เรื่องราวดีๆ ให้เพื่อนในช่องอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
รับชมคลิปนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ จะได้ไม่พลาดสาระเรื่องราวดีๆที่เกษตรเซราะกราวร์จะนำมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ